ในฐานะประธานอนุกรรมาธิการการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้ผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับหรือ เอส เอ็ม อี นะครับก็ขออนุญาตนำเสนอรายงานฉบับนี้ต่อที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรแบบย่อนะครับโดยเนื้อหาเต็มจะอยู่ในรายงานของเรานะครับก็สำหรับวัตถุประสงค์ในการศึกษานะครับก็จะเป็นเรื่องของการพิจารณาศึกษาแนวทางและวิธีการนะครับในการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะครับเพื่อนำไปสู่การพัฒนาและการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้ผู้ประกอบการอย่างยั่งยืนและเพื่อจัดทำข้อเสนอและข้อสังเกตนะครับในการเสริมสร้างความเข้มแข็งให้ผู้ประกอบการเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นนะครับ ทางอนุเราก็มีการประชุมทั้งหมด สิบเจ็ด ครั้งนะครับก็ สี่สิบเอ็ด หน่วยงานนะครับก็เป็นหน่วยงานภาครัฐทั้งหมด ยี่สิบหก หน่วยงานเอกชน สิบสาม หน่วยงานและมีสถานทูตอีก สอง หน่วยงานนะครับก็ก่อนที่จะไปถึงเรื่องของข้อสังเกตนะครับก็ขอชี้แจงข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ก่อนนะครับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไทยก็จะมีเป็นกลุ่มเรียกว่าขนาดย่อยก็คือกลุ่มไมโครกลุ่มขนาดย่อมก็คือกลุ่ม small แล้วก็กลุ่มขนาดกลางก็คือกลุ่ม medium ก็ทั้งสามกลุ่มนี้ก็จะถูกนับรวมว่าเป็นผู้ประกอบการแบบ เอส เอ็ม อี นะครับซึ่งในไทยก็จะมีจำนวน เอส เอ็ม อี อยู่ทั้งหมด สามจุดหนึ่ง ล้านรายนะครับก็คือประมาณ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนผู้ประกอบการทั้งหมดนะครับแล้วก็มีผู้ประกอบการรายใหญ่เพียงประมาณแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน รายเท่านั้นนะครับโดยผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เนี่ยจะมีการจ้างงานโดยประมาณก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานทั้งหมดแล้วก็มีมูลค่าการส่งออกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี โดยที่ว่าผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะครับก็จะมีสัดส่วนเรื่องว่าสัดส่วนในส่วนของ จี ดี พี หรือเราเรียกกันว่า จี ดี พี contribution เนี่ยก็คือสัดส่วนของมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศไทยอ่ะประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก สาม ล้านรายเนี่ยมีมูลค่ารวมกันทั้งหมด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อเราเทียบกับรายใหญ่ เพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน รายแต่สามารถมีสัดส่วน ในส่วนของ จี ดี พี contribution เนี่ยถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันซึ่งตรงนี้ก็เลยเกิดเป็นความแตกต่างที่ชัดเจนที่เรามีความจำเป็นที่เราต้องเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เอส เอ็ม อี เองนั้นก็เป็นอีกหนึ่งในวาระของรัฐบาลที่รัฐบาลให้ความสำคัญในฐานะกลไกในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากแต่ทว่าผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี กำลังเผชิญกับทั้งเรื่องของกฎหมายเรื่องของระเบียบต่างๆที่สร้างเป็นภาระแล้วเป็นอุปสรรคต่อการประกอบกิจการ เอส เอ็ม อี ส่งผลกระทบให้ไม่สามารถพัฒนาตัวเองได้หรือไม่สามารถที่จะแข่งขันได้นะครับรวมถึงเรื่องของระบบการเงิน นะครับที่อาจจะไม่ได้ทำให้ เอส เอ็ม อี สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้อย่างง่ายนะครับทำให้ไม่สามารถหาทุนเพื่อไปพัฒนาต่อยอดธุรกิจของตัวเองได้นะครับรวมถึงเรื่องของสภาพคล่องต่างๆนะครับจากวิกฤตทางการเงินประกอบกับนโยบายของภาครัฐที่อาจจะไม่ได้ส่งเสริมและสนับสนุนผู้ประกอบการได้อย่างเพียงเพียงพอและมีประสิทธิภาพ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไม เอส เอ็ม อี ต้องบอกว่าสัดส่วนทางมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมหรือ จี ดี พี contribution อย่างที่ผมบอกยังอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาหลายปีติดต่อกันเรียกได้ว่าติดกับดักในเรื่องนี้มานานแล้ว นะครับแม้ว่าขนาดของ เอส เอ็ม อี ในทั้งระบบเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีการโตขึ้นนะครับต้องบอกว่า เอส เอ็ม อี เราโตขึ้นแต่ในขณะเดียวกันก็โตเป็นสัดส่วนเดียวกับขนาด จี ดี พี ในภาพรวมนั่นหมายความว่า เอส เอ็ม อี ที่เราลงงบประมาณไปพยายามช่วยเหลือผลักดันเข้าไปนั้นจริงๆแล้วไม่ได้สามารถทำให้เขาโตกว่าสภาพโดยรวมของสภาพเศรษฐกิจไทยได้เลยนะครับโดยถึงแม้ว่ารัฐบาลเองจะมีเป้าหมายว่าอยากให้ตัว contribution ตัว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันห้า ร้อยเจ็ดสิบ แต่ก็ดูเหมือนว่าเป็นข้อเสนอที่อาจจะดูใหญ่เกินไปและในเชิงปฏิบัติน่าจะไม่สามารถทำได้จริงถ้ายังไม่มีการแก้ไขในเชิงของโครงสร้างให้มากยิ่งขึ้นนะครับทางอนุเราก็เลยมีการจัดทำรายงานขึ้นมานะครับเพื่อที่จะสะท้อนสภาพปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นโดยแบ่ง โดยแบ่งสภาพปัญหาและอุปสรรคออกไปทั้งหมดห้าด้านด้วยกันพร้อมกับนำข้อเสนอในเชิงของมิติด้านกฎหมายแล้วก็มิติเรื่องของนโยบายนะครับในการนำเสนอเดี๋ยวขออนุญาตไปเรื่องของปัญหาข้อที่หนึ่งนะครับปัญหาที่หนึ่งเป็นเรื่องของด้านเรื่องของอำนาจหน้าที่ของหน่วยงานในการกำกับดูแลผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะครับหน่วยงานที่กำกับดูแลเนี่ย ควรมีความจำเป็นที่ว่าจะต้องมีบทบาทและมีหน้าที่ในการส่งเสริมและสนับสนุน เอส เอ็ม อี ไทย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยแม้ว่าเราจะมีสสวหรือสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางแล้วก็ขนาดย่อยเป็นหน่วยงานที่ดูแล เอส เอ็ม อี อยู่แต่เราก็พบว่ายังมีหลายหน่วยงานที่ทำหน้าที่ทับซ้อนกับสสวด้วยกันและแต่ละหน่วยงานของภาครัฐที่อยู่ตามกระทรวงต่างๆก็ไม่ได้มีนโยบายหรือมาตรการหรือโครงการส่งเสริม เอส เอ็ม อี ที่สอดคล้องหรือเป็นไปในองค์คาพยพเดียวกันไปในทิศทางเดียวกัน ทำให้มีการใช้งบประมาณที่อาจจะมีความทับซ้อนรวมกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาหลักๆก็คือเรื่องของบทบาทหน้าที่ของหน่วยงานที่มีความทับซ้อนแล้วก็ขาดผู้ที่รับผิดชอบในภาพหลักทำให้ไม่เกิดเรียกได้ว่าเป็นหัวเรือในเรื่องของการบูรณาการต่างๆนะครับในส่วนที่สองก็คือเรื่องของนิยาม เอส เอ็ม อี อย่างที่ผมได้แจ้งไปว่า เอส เอ็ม อี ทั้งหมด สามจุดหนึ่ง ล้านรายแต่ในแต่ละหน่วยงานจริงๆแล้วมีการใช้เกณฑ์ในการบอกว่า เอส เอ็ม อี ใครเป็น เอส เอ็ม อี หรือใครไม่ใช่ เอส เอ็ม อี ที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยแค่ตัวเลขหรือข้อมูลต่างๆเราก็ไม่สามารถที่จะนำมาใช้ร่วมกันได้แล้วเพราะว่าแต่ละหน่วยงานมีการใช้นิยามที่แตกต่างกันนั่นเองครับเพราะฉะนั้นก็เลยนำมาสู่เรื่องของข้อเสนอเชิงนโยบายนะครับ ข้อเสนอที่หนึ่งนะครับก็คือการผลักดันให้สสวเนี่ยนะครับเป็นเจ้าภาพในการประสานกำกับควบคุมจัดสรรและก็กำหนดบทบาทของหน่วยงานต่างๆในเรื่องของการทำโครงการต่างๆที่ช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี นะครับทำให้เกิดการบูรณาการแบบมีหัวเรือและมีกำการกำหนดแผนในการทำงานและขับเคลื่อนที่ชัดเจนเป็นองค์คาพยพเดียวกันอยู่ในกรอบภารกิจที่ชัดเจนมีการวางเรื่องของโครงการต่างๆในการสนับสนุนผู้ประกอบการอย่างต่อเนื่องแล้วก็เรื่องของการผลักดันทำให้ไม่มีการใช้งบประมาณที่สิ้นเปลืองหรือว่าเกิดความทับซ้อนนะครับทำให้ทุกอย่างมันขับเคลื่อนไปได้เป็นเป็นหนึ่งเดียวกันสักทีนะครับสองนะครับคือการพัฒนาต่อยอดระบบ เอส เอ็ม อี วัน ไอ ดี ซึ่งก็คือเป็นระบบของสสวนะครับในการทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยเข้าถึงแล้วก็เข้าถึงบริการของภาครัฐรวมถึงการเก็บข้อมูลต่างๆของภาครัฐของของหน่วยงานต่างๆเนี่ยมาอยู่รวมกันแต่ถ้าว่า เอส เอ็ม อี ไอตัวระบบ เอส เอ็ม อี วัน ไอ ดี เนี่ยก็จะมีปัญหาเหมือนกันเนื่องจากว่าระบบ เอส เอ็ม อี วัน ไอ ดี เนี่ยเราไม่ได้มีสภาพบังคับให้หน่วยงานต้องเข้าร่วมนั่นหมายความว่าหน่วยงานแต่ละหน่วยงานที่จะเข้าร่วมระบบ เอส เอ็ม อี วัน ไอ ดี นั้นเป็นเพียงการประสานงานจากทางสสวไปติดต่อใครจะร่วมก็ได้ใครไม่ร่วมก็ได้ทำให้ที่ผ่านมาการดำเนินงานของสสวในการหาหน่วยงานเข้ามาเข้าร่วมในระบบตัวนี้เนี่ยมันเกิดการติดขัดซึ่งก็เราก็เสนอว่ารัฐบาลก็ควรมีความจำเป็นที่จะต้อง ออกระเบียบหรือมีนโยบายที่ชัดเจนว่าจะต้องให้หน่วยงานไหนเข้าร่วมและบังคับให้เข้าร่วมหรือหน่วยงานไหนไม่เข้าร่วมจะไม่สามารถให้หน่วยงาน ในเชิงของการใช้ดุลพินิจของตัวเองในการที่จะบอกว่าเข้าร่วมหรือไม่เข้าร่วมแบบเสรีภาพได้อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการยื่นขอใบอนุญาตต่างๆถ้าเกิดมันสามารถรวบรวมกันอยู่ใน เอส เอ็ม อี วัน ไอ ดี ได้ก็จะเป็นเรื่องตรงกับนโยบายของรัฐบาลในเรื่องของ Ease of Doing Business นะครับต่อไปก็คือเรื่องของการสร้างฐานระบบข้อมูลหรือตัวทะเบียนของผู้ประกอบการนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการผลักดันนโยบายต่างๆที่เราจะมี contact point ต่างๆไปยัง เอส เอ็ม อี ทุกรายนะครับและอีกส่วนอีกหนึ่งก็คือเรื่องของการปรับนิยามให้ใช้นิยามแบบเดียวกันก็คือแบบของสสวเพื่อที่ง่ายต่อการที่เราจะจัดทำข้อมูล ปัญหาที่สองครับก็คือปัญหาด้านการเงินและสภาพคล่องแล้วก็การเข้าถึงแหล่งเงินทุนนะครับมิติที่หนึ่งก็คือเรื่องของการกำหนดขอบเขตข้อมูลทางด้านการเงินว่าข้อมูลไหนที่ถูกนับว่าเป็นข้อมูลทางการเงินที่ใช้ในการคำนวณหรือพิจารณาเรื่องของเครดิตเรื่องของสินเชื่อต่างๆนะครับ สองจุดสอง ก็คือเรื่องของการกำหนดเงื่อนไขในคุณสมบัติและก็คุณสมบัติในการพิจารณานะครับของสถาบันการเงินและ สองจุดสาม ก็คือปัญหาเรื่องของระยะเวลาของสินเชื่อหรือตัว credit term นะครับจากสามปัญหาที่กรรมาธิการพิจารณาก็จะมีข้อเสนอในเชิงกฎหมายก็คือการแก้ไขพรบข้อมูลเครดิตนะครับปีสองห้าสี่ห้าให้สามารถเก็บรวบรวมข้อมูลอย่างอื่นที่เป็นข้อมูลที่เป็น non financial หรือข้อมูลที่ไม่ใช่ด้านการเงินอย่างเช่นค่าน้ำค่าไฟหรือค่าบริการรายเดือนต่างๆเนี่ยนำเข้ามาอยู่รวมกันด้วยรวมถึงการแก้ไขกฎหมายหลายๆฉบับเพื่อให้สามารถเปิดเผยข้อมูลระหว่างรัฐได้เช่นพรบข้อมูลข่าวสารราชการพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลพรบว่าด้วยธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับในส่วนของข้อเสนอทางเชิงนโยบายก็คือการผลักดันเรื่องของการทำ Open Data นะครับหรือการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างสถาบันการเงินให้สถาบันการเงินสามารถเข้าถึงข้อมูลบางส่วนของผู้ประกอบการที่อยู่กับสถาบันการเงินอื่นๆเพื่อใช้ในการพิจารณาเรื่องของสินเชื่อนะครับเรื่องของการควบคุมเรื่องของ Credit Term มีระบบการติดตามการวางบิลที่ชัดเจนเพื่อให้ไม่ถูก เรียกว่าผู้ประกอบการรายใหญ่ประวิงเวลาการการจ่ายเงินนะครับการเพิ่มการค้ำประกันของบสยก็ดีนะครับหรือการพัฒนาระบบอบรมหลักสูตรต่างๆทักษะต่างๆนะครับและเรื่องของการพัฒนาการศึกษาเพื่อเพิ่มในเรื่องของประสิทธิภาพเรื่องของ financial literacy หรือความรู้ด้านการเงินนะครับ ปัญหาที่สามครับเป็นปัญหาเรื่องของด้านภาษีนะครับการเข้าสู่ระบบภาษีก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นอุปสรรคสำคัญและอุปสรรคใหญ่ของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะครับตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคำนวณภาษีการกระบวนการต่างๆในการยื่นภาษีต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีปัญหาในเรื่องของทั้งการเข้าสู่ระบบภาษีและในเรื่องของปัญหาทางด้านของอัตราภาษีที่สูงเกินไปซึ่งก็ทำให้เกิดการเลี่ยงที่จะไม่อยากเข้าสู่ระบบ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นปัญหาที่ทำให้เกิดเรียกว่า informal economy หรือว่าเศรษฐกิจนอกระบบที่มีขนาดใหญ่เกิดขึ้นนะครับในส่วนของข้อเสนอเชิงกฎหมายก็ต้องแน่นอนครับต้องแก้ไขเราเสนอว่าควรมีการพิจารณานะครับแก้ไขในเรื่องของอัตราภาษีให้มีความถี่มากยิ่งขึ้นนะครับว่าเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยก็ถ้าเกิดไม่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็กระโดดไปที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับตรงนี้ก็เสนอให้มีการแก้ไขนะครับแล้วก็ข้อเสนอเชิงเชิงนโยบายก็ควรต้องมีกฎหมายหรือสภาพบังคับทำให้ทุกร้านค้าเข้าสู่ระบบ ภาษี ได้ได้เข้าเข้าสู่ระบบภาษีให้มากขึ้นนะครับเนื่องจากปัจจุบันนี้ต้องเรียกได้ว่าเราสร้างเหมือนเป็นสองมาตรฐาน เอส เอ็ม อี กลุ่มหนึ่งเข้าร่วมแต่ เอส เอ็ม อี กลุ่มหนึ่งไม่เข้าร่วมแต่ก็ไม่ได้เกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้นไม่ได้มีการบังคับใช้กฎหมายหรือการดึงเข้าสู่ฐานภาษีนะครับและเกิดเป็นนโยบายในเชิงของ การให้รางวัลนะครับการสิทธิประโยชน์ต่างๆก็จะมีสิทธิประโยชน์ต่างๆเกิดขึ้นนะครับในการที่จะดึง เอส เอ็ม อี เข้าสู่ระบบขึ้นมาซึ่งรายละเอียดก็อยู่ในรายงาน นะครับ แล้วก็ต่อมาครับก็เป็นในเรื่องของปัญหาด้านแรงงานและการจ้างงานก็ต้องบอกว่ามีปัญหาอยู่สองส่วนก็ด้วยกันก็คือปัญหาด้านความพร้อมของคนหรือของทักษะของแรงงานแล้วก็ปัญหาเรื่องของการไม่สามารถ ปรับเรื่องของค่าแรงค่าจ้างแรงงานได้นะครับในส่วนของตัวนี้เนี่ยเราก็มีข้อเสนอในเรื่องของการพัฒนาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหรือว่าชายแคร์เพื่อให้ครอบครัวเพื่อให้ครอบครัวผู้ที่มีรายได้น้อยสามารถที่จะฝากลูกไว้อยู่ที่ศูนย์ได้ในระหว่างที่ตัวเองไปทำงานไม่ต้องภาวะพะวงหรือไม่ต้องหยุดงานเพื่อที่จะมาทำทำให้รายได้ครัวเรือนตกลงนะครับแต่ถ้าเกิดสามารถฝากลูกได้รายได้ครัวเรือนของครอบครัวเขาก็จะสูงขึ้นมีสมาธิในการทำงานนะครับในส่วนที่สองก็คือการทำ matching service หรือการจัดหาแรงงานให้ตรงกับความต้องการของนายจ้างการทำ skill mapping นะครับในระหว่างระบบการศึกษาก็คือพูดง่ายๆคือเอาทักษะที่จำเป็นในปัจจุบันกับทักษะที่จำเป็นในอนาคตของผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยไป match กับในเรื่องของคอร์สเรียนตามมหาวิทยาลัยเพื่อให้สามารถผลิตคนได้ตรงกับสิ่งที่ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมต่างๆต้องการนะครับแล้วก็รวมถึงการพัฒนาระบบอาชีวะก็ดีนะครับ ปัญหาด้านสุดท้ายครับคือเป็นเรื่องของปัญหาด้านกฎหมายหรือกฎระเบียบของภาครัฐที่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนา เอส เอ็ม อี นะครับมีสองเรื่องด้วยกันครับก็คือเรื่องของการจัดตั้งบริษัทซึ่งปัจจุบันกำหนดให้ต้องมีบุคคลอย่างน้อยสองคนขึ้นไปถึงถึงจะสามารถจดบริษัทได้นะครับแล้วก็ส่วนที่สองก็คือเรื่องของการจ้างแรงงานจากต่างประเทศซึ่งเราต้องจ้างคนไทยถึงสี่คนถึงจะสามารถจ้างแรงงานจากต่างประเทศได้หนึ่งคนนะครับแต่ถ้าว่ามีบริษัทใหญ่หลายๆบริษัทที่ได้สิทธิพิเศษจาก บี โอ ไอ ทำให้ตัวเองนั้นไม่จำเป็นต้องจ้างคนไทยสี่คนแต่ก็สามารถจ้างแรงงานต่างชาติหรือต่างด้าวได้หนึ่งคนสุดท้ายกันว่าไม่ใช่เป็นแรงงานต่างชาติหรือต่างด้าวที่เป็นแรงงานทักษะสูงแต่ใช้ในกลไกนี้ไปใช้ในการจ้างแรงงานทักษะเรียกว่าทักษะต่ำแทนหรือทักษะทั่วไปก็คืออย่างแรงงานประเทศเพื่อนบ้านของเราเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เลยเกิดเป็นข้อแตกต่างระหว่างผู้ประกอบการที่ได้สิทธิ์ก็คือผู้ประกอบการรายใหญ่ที่ได้สิทธิ์ บี โอ ไอ กับผู้ประกอบการรายเล็กที่เป็นผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่ต้องโดนกฎหมายตรงนี้อยู่ทำให้ผู้ประกอบการหลายรายที่อยากจะจ้างแรงงานต่างด้าวหรือต่างชาติในที่เป็นกลุ่ม เอส เอ็ม อี ก็อยากจะไม่อยากเข้าสู่ระบบเพราะถ้าเกิดเข้าสู่ระบบก็ถูกบังคับตามกฎหมายก็อยากจะอยู่นอกระบบเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ในเชิงของข้อเสนอนะก็คือเรื่องของการแก้ไขข้อบัญญัติเรื่องการจัดตั้งบริษัทต่างๆและเรื่องของพรบการบริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวปีหกสิบนะครับในส่วนของมาตราสิบเอ็ด แล้วก็มีส่วนหนึ่งก็คือเรื่องข้อเสนอในเชิงนโยบายก็คือกำหนดให้กรณีที่มีการจ้างแรงงานผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศต้องมีการฝึกอบรมทักษะมีการเรียกได้ว่าส่งถ่ายข้อมูลความรู้ความทักษะต่างๆนำให้คนต่างชาติเหล่านี้เทรนให้กับคนไทยเพื่อที่ต่อไปเราจะได้จ้างแรงงานไทยเป็นหลักนะครับก็ทางนี้ก็ต้องบอกว่าทางอนุก็ตรงนี้ต้องเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเพราะรายละเอียดทั้งหมดจะอยู่ในรายงานฉบับนี้นะครับก็ทางเราก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับขอบคุณครับท่านประธานครับ ขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับที่ช่วยกันอภิปรายในเรื่องนี้นะครับก็ขออนุญาตชี้แจงเล็กน้อยครับสำหรับท่านร่มธรรมคำนุรักษ์นะครับก็ขอบคุณมากที่ มีความห่วงใยในเรื่องของ Marketplace และเรื่องของแพลตฟอร์มต่างชาติก็ต้องเรียนชี้แจงว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่มากนะครับแล้วก็ยังอยู่ในการศึกษาของคณะใหญ่ของกรรมาธิการนะครับถ้าเกิดยังไงอาจจะเรียนเชิญท่านด้วยนะครับในการมาช่วยกันในเรื่องนี้นะครับสองนะครับของท่านพันทินก็ไม่ได้มีอะไรนะครับก็เห็นด้วยตรงกันเรื่องของภาษีขั้นบันไดและเรื่องของสถานดูแลเด็กนะครับของท่านธีรชัยแสนแก้วก็ต้องบอกว่าในเรื่องของบทบาทของสสวส่วนหนึ่งผมก็คิดว่าเราก็ควรไปดูก่อนว่า เราได้ให้อำนาจหน้าที่ของสสวในการที่จะกำกับมากน้อยขนาดไหนซึ่งเป็นเรื่องของ line of command ถ้าเกิดสสวได้อำนาจได้องคาพยพได้ได้ทุกอย่างจากรัฐบาลแล้วในการขับเคลื่อนแต่ไม่สามารถทำได้อันนี้ก็แล้วแต่รัฐบาลว่าจะยุบหรือไม่ยุบอย่างไรนะครับเรื่องของท่านฉัตรครับเรื่องของพรบการทำงานของคนต่างด้าวที่ท่านอภิปรายว่าอยากให้สนับสนุนเรื่องของ เอส เอ็ม อี ในการได้รับการยกเว้นเห็นด้วยเช่นกันครับคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีครับข้อเสนอนี้ดีมากครับนะครับส่วนของท่านนิพนธ์คงขยัน ชัดเจนเลยครับเรื่องของเงินกู้ต้องคล่องดอกเบี้ยต้องถูกเห็นตรงกันครับอันนี้ดีมากๆครับ ท่านสถิระ ในเรื่องของต้องบอกว่าในเรื่องของการนำมูลค่าของบริษัทในการที่จะนำเรียกว่านำคล้ายๆเหมือนนำไปตึงธนาคารหรือว่านำไปเป็นข้อพิจารณาในเรื่องของการปล่อยกู้และเรื่องของอ่าข้อเสนอเรื่องของทางด้านของภาษีที่บอกว่าระหว่างคนลงทุนมากกับลงทุนน้อยคนลงทุนมากอาจจะมีในเรื่องของกำไรก็จริงแต่ว่าในเรื่องของ margin ของบริษัทนั้นอาจจะต่ำตรงนี้เนี่ยต้องไปดูในเรื่องของโครงสร้างการจัดเก็บภาษีของหน่วยงานภาครัฐเลยครับว่าเราจะทำยังไงไม่ใช่แค่ดูในเรื่องของ กำไรเท่านั้นที่เป็นที่เป็นในเชิงของตัวเลขแต่ต้องดูในเรื่องของ margin ด้วยเพราะกำไรเยอะบางทีบริษัทมีรายได้เยอะมากแต่ในขณะเดียวกันกำไรที่เห็นว่าเยอะแต่จริงๆแล้วเป็น margin ที่น้อยมากๆสำหรับบริษัทนั้นๆก็มีความเสี่ยงถ้าเกิดโดนในเรื่องของภาษีตรงนี้เป็นเรื่องของโครงสร้างการจัดเก็บภาษีครับแล้วก็ของท่านธิติมาครับก็เข้าใจความห่วงใยของท่านเลยในเรื่องของการพยายามอยากการอยากทำให้ เอส เอ็ม อี รอดอย่างไร และส่วนหนึ่งในเรื่องของกขคตรงนี้ต้องฝากไปยังถึงรัฐบาลด้วยครับว่ากขคทุกวันนี้ที่มีอำนาจตามพรบมีอำนาจตามกฎหมายเนี่ยได้บังคับใช้ได้ตรวจสอบได้ดำเนินการอย่างไรมากน้อยขนาดไหนแต่ถ้าเกิดว่ายังติดขัดในเชิงของอำนาจผมก็คิดว่าเราก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับมาร่วมกันในการแก้ไขพรบเกี่ยวกับกขคการแข่งขันทางการค้านะครับและในส่วนของเรื่องของแพลตฟอร์มต่างชาติอันนี้ก็เหมือนกันครับว่าต้องบอกว่าประเทศจีนเนี่ยเขาได้เปรียบในเรื่องของ economy of scale ซึ่งแน่นอนละถ้าเกิด เอส เอ็ม อี ไทยเราจะไปสู้แบบหนึ่งต่อหนึ่งกับทางจีนเนี่ยผมก็ต้องยืนยันว่าเป็นเรื่องที่ยากมากของเขาผลิตทีหนึ่งหนึ่งล้าน unit หนึ่งแสน unit ของเราได้พันออเดอร์ก็ถือว่าดีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของต้นทุนเขาอะต่ำกว่าเราแม้กระทั่งขายของในประเทศเองต่อให้อาจจะเราพูดถึง anti dumping การแทรกแซงราคาต่างๆของภาครัฐแต่ในประเทศของเขาเองก็ต้องบอกว่าตัวในประเทศเขาเองก็มีราคาถูกเหมือนกันตรงนี้เนี่ยเราทำยังไงให้ เอส เอ็ม อี เราสามารถที่จะเรียกว่า differentiate หรือหาข้อแตกต่างในเชิงของ product ของเราที่จะมีจุดขายเพิ่มเติมได้ตรงนี้ก็ต้องต้องเรียกว่าเป็นเป็นเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากเพราะว่าเป็นเรื่องของฝ่ายการปฏิบัตินะครับ ส่วนของท่านนิพนธ์บุญวิเศษครับก็ในเรื่องของกองทุน เอส เอ็ม อี ก็ดีอันนี้ก็เห็นตรงกันครับว่าว่าควรมีการผลักดันผ่านกองทุนหรือเรื่องของการลดเรื่องของเงื่อนไขต่างๆให้ เอส เอ็ม อี สามารถเข้าถึงเงินทุนได้นะครับแล้วก็ของท่านสกลครับก็ต้องบอกว่าเป็นข้อเสนอที่ดีมากครับเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับสำหรับข้อเสนอต่างๆครับแล้วก็อยากให้ทางสภานี้จดบันทึกแล้วก็นำเสนอส่งต่อไปยังรัฐบาลด้วยครับท่านประธานครับขอบคุณ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ